นี่ค่ะเพื่อนๆ ชิเมโจไดของเรา เป็นดักแด้แล้วค่ะ ดิ้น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 ให้ชมหน่อย นั่นน่ะ เขายังไม่ตายนะคะ อุ้ย <laughs> เขายังอยู่นะคะ แล้วเราจะได้เห็นกันว่าเขาเป็นผีเสื้ออะไรนะคะ เดี๋ยวจะคอยจับตาดูเขาไว้บ่อยๆนะคะ อยากจะให้เห็นตั้งแต่เขาเริ่มแตกนะคะ แล้วก็ตัวผีเสื้อค่อยๆออกมา แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะได้เห็นในช่วงเวลานั้นหรือเปล่า ยังไงก็จะพยายามนะคะ ให้ได้ตอนช่วงนั้น นี่ค่ะ เจ้าตัวจริงของชิเมโจได ตัวนี้เป็นตัวที่ว่าเขาแก่แล้วพร้อมที่จะเข้าดักแด้แล้ว แล้วประนอมจับมานะคะ ไม่ใช่ตัวที่เลี้ยง เราก็ยังไม่ทันตอนที่เขาแตกออกจากดักแด้นะคะ <laughs> พอดีว่าเขาออกตอนกลางคืนค่ะ ก็เลยไม่ทัน นี่นะคะ สีสันสวยงาม แต่อยู่ในขวดเราก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวประนอมจะปล่อยเขาออกนะคะ ก็ไม่แน่ว่าจะทันเขาไหมก่อนที่เขาจะบินไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองชมกันดูค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าปีกเขาแข็งแรงเขาพร้อมบินหรือยัง ไม่ยอมออกจากขวดแฮะ ปีกเขาอาจจะยังไม่แข็งแรงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนก่อนที่เขาจะออกมาจากดักแด้น่าจะเหมือนคนเนาะ อุ้ยเสียงหมากัดกัน เขาไม่ได้กัดหรอกค่ะ เห่ากันเฉยๆ จะประมาณเนี้ยเจอกันไม่ได้เลยสองตัวนี้ <laughs> เจอกันเป็นเห่ากันตลอด ว่าเขาน่าจะเหมือนคน ก็ตอนแรกอะที่เลี้ยงเขาไว้มันไม่มีน้ำอะไรนะคะ ในขวดเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเหมือนกับคนตอนที่จะคลอด <laughs> ที่ต้องมีน้ำคร่ำนะคะ <laughs> เดาเอาค่ะ เดาเอา <laughs> ไม่ยอมออกจากขวดน่ะ หรือว่าเขายังไม่พร้อมที่จะบิน เลยไม่ยอมออกมา หน้าตีนักแดง ไปเห่ากับเขาทำไม จะให้ออกจากขวดไม่ยอมออก ออกมา ออกมา ออกมาเร็วๆ ออกมาเลย ถ้ายังไม่ยอมออกงั้นก็จะหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้รอให้เขาพร้อมแล้วค่อยมาเปิดดูอีกทีนึง เขาออกจากขวดเองไม่ได้ค่ะ ก็เลยมาตัดปากขวดออกนะคะ เพื่อให้เขาบินขึ้นมาได้ค่ะ แต่ก็ไม่ยอมบินขึ้นมาเลยนี่อยู่นิ่งเชียว ให้ดูสีสันกันชัดๆอีกทีค่ะ นี่นะคะ ตัวเขาจะประมาณนี้ ทำไมไม่บินเลย แต่เมื่อกี้ยังบินอยู่นะ ออกมาข้างนอกเลยแล้วกันงั้น เอาให้ออกข้างนอกยังไม่ออกอีก มันจะปีนกลับเข้าไปในขวด นี่ แต่ก็ตั้ง1วันแล้ว ปีกก็น่าจะแข็งแรงแล้วนะ ต้องรับแสงสักพักก่อนมั้งถึงจะบินได้ นี่ค่ะปีกของเขา หรือว่าเขาเป็นผีเสื้อกลางคืนกลางวันเลย บินไปไหนไม่ไหว เดี๋ยวเข้าขวดเหมือนเดิมก่อนละกัน บินไหวเมื่อไหร่ก็บินไป นี่นะคะ ตัวที่สองที่ <laughs> ประนอมเอามาเลี้ยงไว้นะคะ ตอนนี้เขาออกมาจากดักแด้แล้วค่ะ แต่ก็อีกแล้วค่ะ ไม่ทันเขาเลยตอนที่เขากำลังแตกตัวออกจากดักแด้นะคะ อยากจะได้ภาพตอนนั้นแต่ก็ไม่ทันอีกแล้วค่ะ เขาแตกออกจากดักแด้ตอนกลางคืนนะคะ เมื่อคืนที่แล้วที่ผ่านมา นี่ก็ผ่านมา1วันแล้วค่ะ เขาก็ยังไม่บินออกจากข้างในขวดตรงนี้เลย เดี๋ยวประนอมจะลองเทเขาออกมาดูนะคะ ว่าเขาจะบินไหม เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว เขาเป็นผีเสื้อกลางคืนเขาน่าจะบินนะคะ ก็จะลองดูนะคะ ถ้าเขาไม่บินเดี๋ยวก็เอาใส่ขวดไว้เหมือนเดิม เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวเขาจะโดนมดกัดนะคะออกมาไหม ไม่ยอมออกมาเหรอ เกาะอยู่ เกาะอยู่ในขวดไม่ยอมออก ปีกเขาไม่ค่อยกางเลย สงสัยน่าจะไม่บินแน่เลยเนี่ย เพราะปีกเขายังไม่กาง น่าจะยังไม่แข็งแรง เราก็ไม่แน่ใจว่าต้องกี่วันปีกเขาถึงจะแข็งแรงพร้อมบินนะคะ แต่ปกติแล้วเขาออกมาแล้วก็น่าจะไม่นานมากนะคะ แต่นี้ก็คิดว่าเขาน่าจะยังไม่บินแน่เลยคืนนี้ เขาคงจะยังไม่ไปไหน เราก็จะให้เขาอยู่ในขวดต่อไปก่อนนะคะ เพราะถ้าทิ้งไว้อย่างนี้เดี๋ยวเขาต้องโดนมดมากัดแน่เลย แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันใหม่อีกครั้งนะคะ